สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV ประจำวันอาทิตย์ที่ 18 มกราคม 2558 เริ่มกันที่ข่าวแรกสำหรับวันนี้ค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรีทุกหมู่เหล่าร่วมพิธีวันยุทธหัตถีสมเด็จพระนเรศวรมหาราชน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ เมื่อช่วงเช้าของวันนี้ที่ห้องประชุมหนึ่งศาลากลางจังหวัดจันทบุรีนายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้เป็นประธานนำหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการทหารตำรวจพลเรือนและประชาชนร่วมงานผ่านพุ่มดอกไม้สดถวายราชสักการะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนื่องในวันยุทธหัตถีสมเด็จพระนเรศวรมหาราชน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช หลังจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้กล่าวราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ทั้งนี้ประวัติศาสตร์ชาติไทยระบุว่าเมื่อวันนี้ในอดีตซึ่งตรงกับปีจุลศักราช 954 วันจันทร์แรม 2 ค่ำเดือน 2 วันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2135 สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงได้รับชัยชนะจากการทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชากรุงหงสาวดีจนทำให้สยามประเทศหลุดพ้นจากการตกเป็นเมืองขึ้นและบันทึกไว้ในพงศาวดารว่านอกจากมหาวีรกรรมการกระทำยุทธหัตถีแล้วปีพุทธศักราช 2136 ได้ก่อเกิดหน้าประวัติศาสตร์ที่ชาวจันทบุรีภาคภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมในการนำกองทัพอาสาจามและเมืองจันทบูรณ์ 150 ลำร่วมกับกองทัพเมืองปักใต้ 200 ลำเป็นทัพเรือหนุนทัพหลวงพระองค์ดำเข้าตีเมืองละแวกด้านปราจีนบุรีจนได้รับชัยชนะซึ่งเมืองจันทบูรณ์มีส่วนสำคัญต่อความสำเร็จในการตีเมืองละแวกโดยกลยุทธ์ทั้งการทำยุทธหัตถีและการวางแผนการรบของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชในครั้งนั้นถือเป็นพระมหาวีรกรรมครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ชาติไทยจนกลายเป็นภาพลักษณ์ของความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวของชาวไทยที่มีความสมัครสมานสามัคคีเสียสละต่อสู้เพื่อรักษาเอกราชของชาติให้ชนรุ่นหลังได้รำลึกตราบเท่าทุกวันนี้ ประวัติศาสตร์หน้านี้ของบรรพบุรุษชาวจันทบุรีจึงนับเป็นความภาคภูมิใจและเกียรติภูมิของชาวจันทบุรีเป็นอย่างยิ่ง อีกทั้งวันที่ 18 มกราคมของทุกปี รัฐบาลยังได้กำหนดให้เป็นวันกองทัพไทยด้วยค่ะ